นี่นะฮะ ไปเติมเติมเติมไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเติมมาเลยไม่ต้องหยุดไปไปไป ไม่ต้องหยุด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 ไปใส่พวงมาลัยด้วยถอยหลังใหม่ถอยหลังไปพุ่งมาใหม่ ใส่พวงมาลัยด้วยตุ้ยซ้ายขวา เติมเต็มเติมเลยเต็มเต็มเลย ซ้ายขวาซ้ายขวาพวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายขวา โอ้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  ถอยใหม่ตั้งหลักใหม่หักขวานิดนึงพี่หักขวานิดนึงถอยไปหักขวา เอาหักขวาหักขวา ขวาดิพี่ขวาขวา ถอยหลังใหม่พี่ยาวๆเลย ยาวๆเลย เอาเติมเต็มๆเลยพี่เปิด พี่หักขวาดิหักขวาดิ โอ้ไปไปไป ไป ไปข้างในเลยไปข้างในเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ดูทางขึ้นนะฮะโคตรชัน ตัวนี้ฮะทางนี้มาไม่ได้เลยนะฮะ ดูนะขึ้นเขาแบบยาวมากฮะ ตรงนี้ขึ้นน่าจะประมาณ2 กิโลอ่ะขึ้นอย่างเดียวนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวคันต่อไปมา